ความเข้าใจผิดเรื่องส่งประกันสังคมให้ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมสราวุธชัยดี หลายๆคนมีความกังวลครับ เมื่อออกจากงานแล้วแต่ว่าส่งประกันสังคมยังไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน แล้วไม่รู้ว่าจะหางานได้ใหม่หรือไม่ หรือบางคนก็ไม่อยากจะกลับไปทำงานแล้ว แล้วทำยังไงถึงจะส่งประกันสังคมให้ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน โดยที่ไม่ต้องกลับไปทำงาน มันก็มีอยู่วิธีเดียวครับ ก็คือการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็มักจะถามย้อนกลับไปครับว่า เพราะอะไรล่ะ ทำไมคุณถึงอยากส่งประกันสังคมให้ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนัก และหลายคนก็ให้เหตุผลที่สอดคล้องกับกฎหมายมานะครับ ก็คือว่าถ้าส่งไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เวลาที่ไปรับเงินชราภาพเนี่ยจะได้รับเป็นบำเหน็จ ซึ่งบำเหน็จเนี่ยมันเหมือนจะเป็นก้อนใหญ่ก็จริง แต่ว่ารับไปแล้วมันก็จบแค่นั้น แล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้ว เขาอยากได้เป็นบำนาญมากกว่า ซึ่งอันเนี้ยถูกต้องครับ ถ้าส่งถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก็จะได้บำนาญ แต่ว่าการที่ไปต่อด้วยมาตรา สามสิบเก้า เพื่อเอาบำนาญนั้นมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะได้บำนาญจริงๆ ถึงแม้ว่าจำนวนบำนาญต่อเดือนมันไม่เยอะ แต่อยากได้พอให้มันมีเงินเข้าบัญชีทุกเดือนอาจจะพันสองพัน จะเอาแค่นั้น ก็ไปที่มาตรา สามสิบเก้า เพื่อให้ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนได้นะครับ อันนี้คือคนที่เข้าใจถูกต้องแล้วก็คือถ้าครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เขาจะได้รับเงินชราภาพเป็นบำนาญ และเขาอยากได้บำนาญ เขาไม่อยากได้บำเหน็จ เขาจึงพยายามดั้นด้นที่จะให้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน แต่หลายคนก็เข้าใจผิดครับ คือที่จะดั้นด้นให้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนั้น ไม่ใช่ดั้นด้นเพื่อที่จะได้บำนาญ แต่จะดั้นด้นไปด้วยเหตุผลเหล่านี้ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดล้วนๆ ผมแบ่งไว้ทางด้านซ้ายครับ อันดับแรกเลยครับก็คือหลายๆคนกังวลว่าถ้าส่งไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะอดได้เงินชราภาพ ก็คือเงินที่ส่งเอาไว้น่ะ กลัวว่าจะอดได้ เพราะไปอ่านกฎหมายมาเพียงผิวเผินครับ เพราะว่าเห็นว่าถ้าจะได้เงินชราภาพเนี่ยต้องส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ใช่ครับ ส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ได้เงินชราภาพเป็นบำนาญ แต่เขาก็จะมีต่ออีกนะครับ กฎหมายไม่ได้เขียนแค่นั้น สำหรับคนที่ส่งไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะได้รับเงินกรณีชราภาพเป็นบำเหน็จ ดังนั้น ถ้าพูดถึงเงินกรณีชราภาพที่ยังไม่ได้แบ่งเป็นบำเหน็จบำนาญเนี่ย คุณจะส่งกี่เดือนคุณก็มีสิทธิ์ได้รับ เพราะคุณมีการส่งไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องดั้นด้นให้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เว้นซะแต่ว่าคุณต้องการรับเป็นบำนาญ คุณจึงต้องพยายามให้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ดังนั้นสรุปนะครับ ส่งไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็ยังได้เงินชราภาพนะครับ ดังนั้นความเข้าใจนี้ผิดนะครับ ข้อต่อมาครับ จะได้เงินชราภาพเป็นบำเหน็จเงินก้อน อันนี้เป็นความเข้าใจแบบตรงกันข้ามเลยครับ หลายคนไม่รู้ไปฟังมาจากไหนครับ ถ้าส่งไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน ประกันสังคมจะให้เป็นบำนาญ ซึ่งมันได้ค่อนข้างน้อย อยากได้เป็นบำเหน็จ จะต้องส่งให้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน อันนี้ไม่ถูกต้องครับ มันตรงกันข้ามเลยครับ ถ้าไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนต่างหาก ถึงจะได้บำเหน็จ แต่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์ได้รับเป็นบำเหน็จ คุณต้องรับเป็นบำนาญเท่านั้นนะครับ ข้อต่อมาครับ ถ้าส่งถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน จะเลือกได้ว่าจะเอาเงินชราภาพเป็นบำเหน็จหรือบำนาญ คุณเลือกไม่ได้ครับ ณ ปัจจุบันคุณเลือกไม่ได้ ถ้าส่งไม่ถึงก็ได้เป็นบำเหน็จ ส่งถึงก็เป็นบำนาญนะครับ ซึ่งมันเป็นตัวตัดสินว่าจะได้บำเหน็จหรือบำนาญ แต่ไม่ใช่ตัวที่จะให้คุณมาเลือกว่าเมื่อถึงจุดนี้แล้ว คุณจะเอาบำเหน็จหรือบำนาญนะครับ ข้อต่อมาครับ ถ้าส่งถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน จะได้รับการรักษาพยาบาลฟรีตลอดชีวิต โดยไม่ต้องส่งเงินสมทบอีก อันนี้ก็ไม่ใช่ครับ การที่คุณจะได้สิทธิ์รักษาพยาบาล คุณก็ต้องส่งเงินสมทบครับ ถ้าคุณหยุดส่งก็คือออกจากการเป็นผู้ประกันตน ความคุ้มครองเรื่องของการรักษาพยาบาลจะมีต่อไปอีกไม่เกินหกเดือนเท่านั้นนะครับ โดยสรุปก็คือถ้าคุณหยุดส่ง ความคุ้มครองในเรื่องของการรักษาพยาบาลมันก็จะสิ้นสุดลงนะครับ ดังนั้นคุณจะส่งหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน สองร้อยเดือน สามร้อยเดือน ถ้าคุณอยากได้ความคุ้มครองในเรื่องของการรักษาพยาบาลอยู่ คุณก็ต้องส่งต่อไป คุณหยุดส่งไม่ได้ หยุดส่งเมื่อไหร่ ความคุ้มครองมันก็จะจบลงตามนะครับ และสุดท้ายนะครับ จะได้เงินชราภาพทันที อันนี้ก็เข้าใจผิดครับ คือการจะได้เงินชราภาพนั้นน่ะ ไม่ได้ดูที่ว่าคุณส่งมากี่เดือน แต่เขาดูที่ว่าคุณออกจากการเป็นผู้ประกันตนหรือยัง และอายุถึง ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์หรือยังนะครับ ต้องมีสองข้อนะครับ ก็คือออกจากการเป็นผู้ประกันตนแล้ว แล้วก็มีอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินกรณีชราภาพ การที่ส่งถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเนี่ย คุณยังไม่มีสิทธิ์รับเงินกรณีชราภาพนะครับ เว้นแต่ว่าตอนที่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเนี่ย คุณออกพอดี แล้วก็อายุ ห้าสิบห้า พอดี แบบนั้นน่ะ คุณก็จะเกิดสิทธิ์กรณีชราภาพ แต่ไม่ได้เกิดสิทธิ์เพราะส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน แต่เกิดสิทธิ์เพราะคุณออกจากการเป็นผู้ประกันตน และมีอายุไม่น้อยกว่า ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับ ตอนนี้จะอ่านยากนิดนึง เพราะว่าผมขีดค่าออกไป มันเป็นความเข้าใจที่ผิดหรือเป็นเรื่องที่ไม่จริงนั่นเองครับ ส่วนเรื่องที่เป็นจริงสำหรับการส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ผมสรุปให้นะครับซึ่งก็พูดไปบ่อยแล้วในช่วงต้นของคลิปนะครับก็คือ ถ้าเกิดสิทธิกรณีชราภาพจะได้เงินชราภาพเป็นบำนาญนั่นเองนะครับส่งถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนจะได้เป็นบำนาญอันนี้คือความเข้าใจที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะครับแล้วก็ตรงกันข้ามเลยครับถ้าส่งไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็จะได้เป็นบำเหน็จนั่นเองครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับและเพื่อเป็นการทำให้คลิปนี้เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ